นายสันติรังสีรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานส่งมอบบ้านในโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย มุ่งสร้างบ้านใหม่ให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย ตามระบบ TPMAP สร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคม ลดความเหลื่อมล้ำความยากจนในมิติด้านความเป็นอยู่ อำเภอบางคล้าและอำเภอราชสารจัดพิธีมอบบ้านตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านและอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็น เฉลิมพระเกียรติ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมบ้าน ให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่เป็นคนดีของสังคม ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดส่งมอบบ้านโครงการบ้านอยู่ดีมีสุข โดยความร่วมมือของสโมสรโรตารี่จังหวัดฉะเชิงเทราบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพประชาชนกลุ่มเปราะบางในจังหวัดฉะเชิงเทราเป้าหมายซ่อมแซมที่อยู่อาศัย 9 หลังใน 5 อำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการรวมใจพักรักแผ่นดินณวัดโพนงามอำเภอสนามชัยเขตเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยนางสาวฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี สะท้อนความสามัคคีและจิตสำนึกรักแผ่นดินของประชาชนในพื้นที่ อาจารย์อรุณบุญสมจุฬาราชมนตรีเป็นประธานเปิดป้ายอาคารเรียนอิมาลอตุนมาฮับบะ ณ โรงเรียนอิสลามวิทยาบึงน้ำรัก อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายสันติรังสีรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมให้การต้อนรับ อาคารเรียนหลังใหม่นี้ตั้งชื่อว่าอาคารเรียนอิมาลอตุนมาฮับบะ ซึ่งหมายถึงอาคารแห่งความดี นายกลยุทธ์ฉายแสงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดค่ายส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านกรีนแม็กหุ่นยนต์และไมโครบิก จุดประกายความคิดสร้างแรงบันดาลใจส่งเสริมศักยภาพแก่เยาวชนสู่การเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนมุ่งส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐ และท้องถิ่นเป็นต้นแบบความปลอดภัยทางถนน สร้างจิตสำนึกและลดอุบัติเหตุบนถนนอย่างยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทราจับมือโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เปิดบ้านประวัติศาสตร์ชาติไทย ส่งเสริมเด็กเยาวชนเป็นพลเมืองดี น้อมนำพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มาใช้ในการเรียนรู้ ควบคู่กับนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อให้ทันยุคดิจิทัล สำนักงานที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน สร้างความมั่นคงในชีวิต และสิทธิในที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีประชาชนรับมอบโฉนดที่ดินจำนวน 33 ราย 36 แปลง เนื้อที่รวมกว่า 121 ไร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเยี่ยมชมมหกรรมโอท็อปทั่วไทย SME รวมใจสู่เมืองแปดริ้ว พบปะผู้ประกอบการกว่า 250 ร้านค้า ร่วมส่งเสริมสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทั่วประเทศ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จัดพิธีลงนามความร่วมมือการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้สู่เมืองสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ และพิธีเปิดงาน Inter Inspire Week 2025 แรงบันดาลใจแห่งสายน้ำปีที่ 2 พัฒนาการศึกษากำลังคนและสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ ตามแนวทางซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ EEC ยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มุ่งสู่ Smart City อย่างยั่งยืน สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราจัดนิทรรศการพืชสมุนไพรภายใต้แนวคิดแปดริ้วเมืองสมุนไพร อดีต ปัจจุบันและอนาคตสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มุ่งเน้นการพัฒนาสมุนไพรตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มศักยภาพ หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีมอบพันธุ์แพะแกะแก่เกษตรกรในพื้นที่บ้านหนองกระทิงอำเภอสนามชัยเขต ส่งเสริมการเลี้ยงแพะแกะ แก้ไขปัญหาการทำเกษตรในพื้นที่ ยกระดับความเป็นอยู่ของชุมชน สร้างอาชีพและรายได้อย่างยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในเขตอำเภอเมืองและอำเภอบางน้ำเปรี้ยว พร้อมมอบชุดทานน้ำใจ โดยความร่วมมือระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทราและสภากาชาดไทย ผ่านระบบแอปพลิเคชันพ้นภัย ซึ่งแจกจ่ายให้ประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น สร้างขวัญกำลังใจในช่วงสถานการณ์วิกฤตให้กับประชาชน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ออกให้บริการประชาชนณวัดสาวชะโงกอำเภอบางคล้า โดยนางสาวฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมลงพื้นที่มอบถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน สร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดโครงการศูนย์เตรียมพร้อมป้องกันภัยประจำชุมชนหมู่บ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยช้างป่า เพื่อสร้างศูนย์ป้องกันภัยให้ชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน ลดผลกระทบจากช้างป่าที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่อำเภอสนามชัยเขตและอำเภอท่าตะเกียบ นายสันติรังสิรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานมอบทุนสนับสนุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่มในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการด้อยโอกาสในเขตพื้นที่จังหวัดจำนวน 108 ทุน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กและครอบครัว นายประสิทธิ์อินทโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี 2568 และกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ คุณสมฤดีชัยมงคลประธานกรรมการบริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน มอบเงินสนับสนุนจำนวน 2 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลพุทธโสธรและโรงพยาบาลพนมสารคาม เสริมสร้างศักยภาพระบบสาธารณสุขของจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสครบ 100 ปี วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย สำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการฟื้นฟูระบบนิเวศปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพิ่มความสมบูรณ์ของคลองประเวศบุรีรมย์เนื่องในวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติและวันประมงแห่งชาติ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราวางพวงมาลาเทิดพระเกียรติและถวายราชสดุดีเนื่องในวันมหิดล 24 กันยายน 2568 ณ อาคารศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลพุทธโสธร เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย นายพีรพล ลือล่า ปลัดจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติวันมหิดล ณ โรงพยาบาลพนมสารคาม น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย จังหวัดฉะเชิงเทรามอบเงินอุดหนุนค่าเลี้ยงดูเด็กในครอบครัวอุปถัมภ์และกายอุปกรณ์ช่วยเหลือ 41 ครอบครัว รวม 978,000 บาท และมอบรถเข็นนั่งจำนวน 220 คัน มูลค่า 1.87 ล้านบาท ให้แก่ผู้พิการในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและความมั่นคงทางสังคม ของประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเดินสายพบปะหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน 11 อำเภอ มอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย 8 Quick Win 3 ไร้ทุกข์ 5 สร้างสุข เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นระบบ และเน้นย้ำการเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน